ผม dj manga จาก imix นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการรีวิวแล้วก็แนะนำการใช้งานเจ้า Micro Mixer เอ็ม เอ็กซ์ สี่ร้อย ตัวนี้นะครับ ก็คราวนี้ผมจะมีอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับ ที่จะมารีวิวแล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับ นั่นคือตัวนี้นั่นเอง Mackie เอช เอ็ม สี่ นะครับ มันจะมีความคล้ายกันนะครับ เจ้าตัว Behringer คราวที่แล้วที่ผมรีวิวเนี่ย มันเป็นมิกเซอร์นะครับ คือ สี่ in ใช่ไหมครับ แล้วก็ หนึ่ง out คือเรามีอุปกรณ์ไมค์อะไรก็ได้ สี่ ลายเนี่ยเสียบเข้ามา แล้วก็ out ออกเป็น หนึ่ง out นะครับ ส่วนตัวเนี้ย เอช เอ็ม สี่ เนี่ย Mackie เนี่ยมันเป็น หนึ่ง in แต่ว่าออกเป็น สี่ out เออ มันทำงานกลับกัน อันนี้ สี่ in หนึ่ง out อันนี้ หนึ่ง in สี่ out อ่าอย่าเพิ่งงงนะครับ ก็มันจะเอามาช่วยในงาน dj แล้วก็งาน live สดได้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับของ Mackie คุณภาพเสียงโอเคเลยนะครับ มันก็จริงแล้วเป็นเหมือนมิกเซอร์นั่นแหละ แต่ว่ามันทำหน้าที่กลับกัน บางคนเขาก็เรียกว่าเป็น reverse mixer นะครับยังไงเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับผม ไปดูกัน ครับผมทีนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัว เอช เอ็ม สี่ นะครับ หรือว่า เอช เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็นแบรนด์ของ Mackie นะครับ เป็นผู้ผลิตที่ทำพวกมิกเซอร์ลำโพง ระบบ พี เอ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำนะครับ จริงๆแล้ว เอช เอ็ม สี่ เนี่ยมันเป็น เราเรียกว่า Headphone Amp นะครับ จริงๆมันเอาไว้สำหรับแยกหูฟังนะครับนะครับ ฟีเจอร์ของมันคือมันก็คล้ายๆมิกเซอร์นะครับ มันจะ in หนึ่งนะครับ แล้วก็ out สี่ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้าตัว เอ็ม เอ็กซ์ สี่ร้อย นะครับ อันเนี้ยมันจะ in สี่ แล้วก็ out หนึ่ง นะครับ คือมันจะมันจะทำงาน reverse กันนะครับ พอมัน reverse กันเนี่ย มันก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างดีสำหรับชาว dj แล้วก็สำหรับการ live stream เพราะว่าเราต้องการที่จะ Input จากแหล่งเสียงมา หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็แยกออกไปเป็น สี่ นะครับ มันก็มีประโยชน์สำหรับ dj นะครับ อย่างเช่นเครื่อง dj อย่างเงี้ยนะครับ เครื่อง dj อย่างเงี้ย อย่างบาง controller ที่มันเป็นรุ่น budget ราคาไม่แพงมากเนี่ย มันจะมี out master เพียงแค่ เห็นไหมครับ หนึ่ง out ใช่ไหมครับ เราก็จะเอาจาก หนึ่ง out เนี่ยนะครับ มา in ที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เรามีตัวเลือกในการแยก sound เนี่ยออกไปนะครับ เช่น อันนี้อาจจะไปลำโพง อันนี้ไป master อันนี้อาจจะไปเข้าระบบที่เราจะไปไลฟ์เข้ากล้อง หรือว่าเข้า โอ บี เอส ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นข้อดีแล้ว นะครับ วิธีการใช้งานมันไม่ค่อยมีอะไรครับ คือมัน in เข้าไปแล้วก็แยกออกไปแค่นั้นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมาใช้งานให้ดูนะครับ ว่ามันเหมาะกับ dj หรือว่าการไลฟ์ โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะมาเชื่อมต่อ พวกอุปกรณ์สายสัญญาณนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างผมจะเชื่อมต่อกับ dj controller ที่มันมี output เดียวนะครับ เราก็ต้องมีสาย อาร์ ซี เอ ใช่ไหมครับ สายปกติที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไป ที่ Master ช่องปกติที่ใช้อยู่แล้วนะฮะ นี่ครับขาวแดงใช่ไหมครับ แล้วก็ มันก็จะไปที่ Input ของตัว เอช เอ็ม สี่ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะลายสายมาทางนี้ ทีนี้ช่องนี้มันนั้นเป็นแจ็คแบบนี้ นะครับ เราก็จะต้องมีหัวแปลงนะครับ จาก อาร์ ซี เอ มาเป็นแจ็คแบบนี้ นี่ครับ เข้ามา แบบนี้ นะครับ เพื่อจะได้เข้าอันนี้ ช่อง in นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย นี่ครับ แค่นี้นะครับ ไม่ยาก ง่ายๆ ทีนี้ เราก็จะได้ อีก สี่ output อยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะเลือกเอาไปไหนนะครับ ก็ผมเริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาไปที่ระบบลำโพงนะครับ จริงๆอาจจะเป็นลำโพงมอนิเตอร์หรือว่า master ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นไอเดีย นะครับ ผมก็เสียบที่ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแจ็คแบบอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ลำโพงของเรา แบบนี้ นะครับ อันนี้คือเล่นในบ้านมันก็จริงๆแค่นี้ก็ดัง นะครับ หรือว่าจะเป็นลำโพง Active Monitor อย่างเงี้ยก็โอเคเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลืออีกช่องหนึ่งใช่ไหมครับ โอ้เหลืออีกอีกสามเลยนะครับ อันนี้อีกช่องหนึ่งที่ผมจะใช้ก็คือผมจะไปที่ระบบ โอ บี เอส นั่นเองนะครับ ครับผม อันนี้ผมก็จะไปที่ โอ บี เอส หรือว่ากล้อง ใช่ไหมครับ หรือว่ากล้องมือถือตัวนี้ที่ผมใช้นี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะไลน์ไปเข้า line in ของระบบ โอ บี เอส นะครับ ก็จะเสียบตรงนี้ นี่ครับ เสียบเข้าไปนะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะไปเข้าที่ระบบสมาร์ทโฟน iPad iOS iPhone หรือว่าคอมพิวเตอร์ MacBook ก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นแจ็คแบบ ที อาร์ เอส ที่ผมเคย review ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมก็จะไปเสียบเข้ากับ ระบบ โอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาฟังเสียงกันครับ ครบเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่า dj controller เราเนี่ยมันมี out เดียวใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยในการที่เราจะแยกออกมานะครับ คือตรงนี้ไปบันทึกเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ไประบบลำโพงมอนิเตอร์แบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับผมก็เชื่อมต่อกับสาย ที อาร์ เอส เข้าไปใน MacBook ตัวนี้เพื่ออัดเสียงนะครับ หรือว่าคุณจะเข้าเชื่อมต่อกับ โอ บี เอส ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะลองมาฟังเพลงจากใน controller นะครับ อันนี้ก็จะเป็น sound ที่จากในเครื่อง controller ของเรานะครับ ก็พร้อมกับเสียงไมค์ที่ผมพูดไปด้วยเห็นไหมครับ มันก็ช่วยสำหรับในการแยกฟังนั่นเองก็คือผมเนี่ยแนะนำเลยนะครับสำหรับ Mackie เอช เอ็ม สี่ ตัวนี้นะครับเหมาะกับงาน dj แล้วก็งาน Live Stream นะครับ ทีนี้เนี่ยสองช่องเนี่ยมันยังเหลือนะครับ คุณอาจจะใช้เชื่อมต่อกับหูฟัง หรือว่าเครื่องบันทึกเสียงอีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ ใช้สำหรับเอาไว้อัด mix นะครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆ ให้ได้ชมกันครับผม สวัสดีครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ทางเรานะครับมีคอร์สเรียนแบบออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ traktor dj serato หรือ rekordbox นะครับ สอนตั้งแต่การใช้ซอฟต์แวร์และ dj controller นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆ ที่น่าสนใจในการเปิดเพลงด้วย Digital dj หรือว่าการใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ ทางเราก็มีสอนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดคอร์สต่างๆ ที่อยู่ภายด้านล่างนะครับ ลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ